ศูนย์เล็งนี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะธนู compound ที่เราต้องการความแม่นยำแล้วก็ความละเอียดมากนะครับ ศูนย์เล็งที่เราสามารถจะปรับได้ละเอียด ปรับได้ง่ายเนี่ยมันก็ช่วยเราสามารถจะยิงได้ง่ายขึ้น บางทีเรายิงไปตอนนี้มันอยู่ขอบสิบแล้วเราอยากขยับมาตรงกลางนะครับ ขยับมาเราก็สามารถจะปรับได้ละเอียดทำได้ง่ายขึ้น อย่างตัวนี้ครับ ตัวนี้คือข้างหน้าผมตัวนี้คือตัว Shibuya CPX ทรี นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ สาม ของตัว ซี พี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ตัวศูนย์ Shibuya ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาจากตัว ซี พี เอ็กซ์ ทู นะครับ มีการปรับปรุงออกแนวเป็นกึ่งๆ minor change นิดหน่อยนะครับ ปรับเป็นบางส่วน แต่ว่าตัวระบบล็อกการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับตัว ซี พี เอ็กซ์ ทู ตัวเดิมนะครับ ในตัวนี้จะมีการปรับอยู่ สอง อย่างนะครับที่พัฒนาขึ้นมาจากตัวเดิมก็คือตัวสเกลด้านข้างตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้ถอดออกมาให้ดู ถ้าเป็นรุ่นตัว ซี พี เอ็กซ์ ทู เนี่ยตัวขีดตรงนี้ครับมันจะเลเซอร์ติดไปที่ตัวแท่นศูนย์เลย แต่ว่าตัว ซี พี เอ็กซ์ ทรี ตรงนี้จะเป็นแผ่นที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าใช้ไปแล้วสเกลมันจางอยากเปลี่ยนใหม่ก็สามารถจะเปลี่ยนได้ ย้ายฝั่งสเกลได้นะครับ จะแปะไว้ทางด้านขวา หรือว่าจะย้ายไปทางด้านซ้ายก็สลับฝั่งได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่มันมากับตัวศูนย์จะเป็นแบบแผ่นดำๆที่สามารถจะแปะสติกเกอร์แล้วก็ใช้ปากกา mark ระยะได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ฝั่งไหนก็สลับกันได้ตามความต้องการของเรานะครับ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวเมาส์ตัวนี้นะครับที่ยึดกับคันธนูจะมีขนาดเล็กลงน้ำหนักเบาลงถ้าเทียบกับตัว ซี พี เอ็กซ์ ทู ตัวเดิมนะครับ ก็ทำให้เราสามารถจะได้ศูนย์เล็งที่มีน้ำหนักเบามากนะครับ อย่างตัวศูนย์ ซี พี เอ็กซ์ ทรี ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นศูนย์ compound ระดับแข่งขันตัวหนึ่งที่น้ำหนักเบาที่สุดเลยครับ ก็จุดที่เปลี่ยนไปอย่างที่บอกไปมี สอง จุดนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็คือยังเป็นระบบที่ผมว่าระบบของ Shibuya เนี่ยเป็นศูนย์ที่มัน perfect อยู่แล้วครับ ก็คือศูนย์ตรงนี้ระบบสามารถจะยึดล็อกได้แน่นหนามากนะครับ ใช้งานนานๆเรายิงไปกี่สิบปีเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้มันทนจริงๆ เราสามารถจะปรับตำแหน่งการปรับทุกอย่างได้ละเอียดมากนะครับ ก็เวลาใช้งานศูนย์ตัวนี้ครับมันจะเป็นระบบตัว X lock ที่ด้านอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดยึด สี่ อัน แล้วก็สามารถจะบีบตรงนี้ขยับได้ ชิ้นส่วนตรงนี้มันสามารถจะยึดเข้ากับตัวนี้ตัวแท่นตรงนี้นะครับ ได้แน่นหนาไม่มีการขยับเลย อย่างเวลาเราใส่นะครับ ก็คือเราบีบตัวนี้บีบตัวแป้นด้านข้างนะครับ แล้วก็สไลด์เข้ามาแบบนี้นะครับล็อกเข้าไปตามตำแหน่งขีดที่เราต้องการปุ๊บตรงนี้แน่นมากเวลายิงไปเนี่ยเราใช้งานไปนานๆนะครับมันไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยศูนย์ยี่ห้ออื่นต่อให้เป็นรุ่นดีๆอ่ะเราใช้ไปสักพักเจอแรงสั่นแรงกระแทกของคันยิ่งเป็นคัน compound ครับมันมี vibration ที่คันค่อนข้างเยอะยิงไปสักพักไอ้ตรงนั้นก็คลอนมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ว่าอย่าง Shibuya เนี่ยไม่มีเลยครับเราใช้ไปสมมุติเราต้องการให้มันแน่นขึ้นเราก็สามารถจะปรับขยับทุกอย่างได้ละเอียดมากๆในการปรับนะครับอย่างการปรับเราปรับหยาบเปลี่ยนระยะยิงใกล้ขึ้นไประยะไกลนะครับเราบีบตรงนี้แล้วก็ขยับเลื่อนได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยเลยครับใช้มือปรับปรับได้เลยนี่คือการปรับหยาบถ้าต้องการปรับละเอียดนะครับก็สามารถจะหมุนตัวแป้นด้านบนตรงนี้นี่คือสำหรับการปรับขึ้นลงนะครับแล้วก็ปรับซ้ายขวาในการหมุนข้างหน้าตรงนี้ ตัวแป้นตรงนี้นะครับเวลาหมุนเนี่ยมันจะมีเสียงดังคลิกคลิกเป็นระยะล็อกแป๊บป๊บไปนะครับรอบหนึ่งจะมี ยี่สิบ คลิก หนึ่ง คลิกเนี่ยจะปรับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับก็คือ หนึ่ง รอบเนี่ยคือ หนึ่ง มิลลิเมตรก็คือการปรับที่ละเอียดเราปรับไปเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนี่คือบางมากนิดเดียวขยับนิดเดียวเลยสมมติเราต้องการขยับศูนย์นิดเดียวเราก็สามารถปรับได้นะครับซ้ายขวาก็เช่นเดียวกันครับสามารถปรับได้ละเอียดเป็นการหมุนตรงนี้ ก็เป็นระยะแบบอันนี้ยิ่งละเอียดกว่าอีก ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรนะครับซ้ายขวาในการปรับแต่ละคลิกแล้วลักษณะของตัวแป้นหมุนตรงนี้ครับของ Shibuya ตรงนี้มันใช้งานได้ง่ายครับเวลาเราจับแล้วมันถนัดมือหมุนได้ง่ายแล้วลื่นมากนะครับขยับ ตรงนี้ล็อกแน่นมากแน่นหนามากปรับง่ายมากนะครับก็เป็นการปรับที่เราสามารถจะปรับเวลายิงแข่งอยู่ยิงซ้อมอยู่ต้องการปรับก็สามารถจะหยิบปรับขยับได้ทันทีนะครับนอกจากการ setup ในการปรับตรงนี้นะครับการปรับในการปรับขึ้นลงซ้ายขวาแล้วเนี่ยตัวศูนย์อย่างตัว ซี เอ็กซ์ ทรี ตัวนี้เรายังสามารถจะปรับในแนวอื่นได้นะครับในการตั้งพวกเขาเรียกว่า second level หรือว่า third level axis คือการตั้งตัว scope อันนี้เป็นการ setup ละเอียดนะครับเวลาวางคานแล้วก็ใช้ระดับน้ำเซตตำแหน่งของ scope ให้มันหมุนขยับแนวนอนแนวตั้งตรงนี้ให้มันได้ตำแหน่งฉากที่สุดเราสามารถจะขยับได้มันก็จะมีน็อตล็อกที่สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับก็ทำให้เราสามารถจะได้ศูนย์ที่มันยึดทุกอย่างได้ตำแหน่งที่ perfect ปรับได้หมดเลย ตัวศูนย์ ซี เอ็กซ์ ทรี ตัวนี้นะครับก็สามารถใส่กับ scope ได้ทุกยี่ห้อเลยครับที่เป็นขนาดเกลียวตัว สิบทับสามสิบสอง นะครับอย่างอันนี้ผมใส่ตัว scope ของ Ultra View ไว้แต่สามารถใส่ยี่ห้ออื่นได้ครับจะเป็นของ Shibuya หรือของยี่ห้ออื่นก็ใส่ได้หมดเลยถ้าเป็นเกลียวตรงนี้นะครับจุดเด่นของตัวระบบล็อกของตัวศูนย์ Shibuya ตัวนี้ครับคือตัวล็อกที่มันยึดตัว scope เข้ากับตัวแท่นศูนย์ตรงนี้มันเป็นระบบล็อกที่แน่นหนาแล้วก็ทนทานมากนะครับมันจะเป็นระบบตัวล็อกด้านนี้มันจะยึดด้วยระบบสามเหลี่ยมลองหมุนให้ดูจะสังเกตยากนิดนึงนะครับคือมันจะเป็นสามเหลี่ยมเป็นสามด้านบีบเข้ามาล็อกกับตัวแกนตรงนี้ทำให้มันไม่หมุนนะครับบางทีเรามีปัญหาว่าเราใส่ศูนย์ไปอะเราตั้ง scope แนวเอียงไปเอียงมาตำแหน่งมันไม่ได้อย่างตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เรายึดเข้าไปล็อกเข้าไปปุ๊บแล้วมันล็อกแน่นมันไม่ขยับในตำแหน่งที่เป็นสามเหลี่ยมบีบเข้ามาจากทุกด้านก็คือล็อกแน่นกระชับเข้าไปเลยนะครับไม่มีการขยับตรงนี้เลยก็เป็นจุดเด่นของตัวล็อกตรงนี้ แล้วก็ที่อธิบายไปเมื่อกี้เราปรับตรงนี้นะครับ second axis third axis สามารถจะขยับได้หมดตามที่ต้องการนะครับ ระบบล็อกด้านในตรงนี้นะครับตัวจุดที่มันยึดตรงนี้เข้ากับตัวแท่นศูนย์ตรงนี้ถ้าสมมติเราใช้งานไปแล้วมันเริ่มสึกก็สามารถจะถอดเปลี่ยนได้นะครับสามารถจะเร่งน็อตให้มันแน่นขึ้นปรับขยับได้หมดเลยข้อดีของ Shibuya อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับอะไหล่อะไรมันมีปัญหาเราทำหักมันเป็นรอยอยากเปลี่ยนสามารถสั่งเปลี่ยนได้หมดเลยทุกตัวที่อยู่บนศูนย์ตรงนี้ครับ รายละเอียดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทาง Shibuya เนี่ยแก้ปัญหาของศูนย์ที่ผมว่าเราเจอได้ในในหลายๆศูนย์หลายๆยี่ห้อเลยที่เป็นลักษณะของเกลียว stud ข้างในตรงนี้ เราจะเห็นว่าตรงกลางมันจะมีจุดหนึ่งที่มันไม่มีเกลียวครับตรงนี้ด้านในมันจะมีตัวแป้นรับดันเอาไว้นะครับกันไม่ให้ตัว stud ตัวแท่งเกลียวตรงนี้มันโค้งเข้าไปด้านในเพราะเวลาที่เราปรับศูนย์เข้าไปมันดันเข้าไปนะครับก็เป็นการยึดเอาไว้ตรงนี้ ช่วยทำให้มันเป็นศูนย์ที่ตรงนี้มันทนทานแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกครับ ก็ศูนย์ Shibuya ตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นชุดแบบนี้ยังไม่มี scope มาให้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเอา scope รุ่นไหนมาใส่ก็ได้นะครับจะมีตัวกระเป๋าผ้าเป็นเคสผ้าแบบนี้มาให้นะครับมีซองเก็บมีตัวประแจหกเหลี่ยมน็อตล็อกต่างๆนะครับมาให้เป็นชุดตรงนี้เก็บได้หมดเลยนะครับอย่างตัวศูนย์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปผมว่าศูนย์ Shibuya เนี่ยยังไงเป็นศูนย์เล็งสำหรับคันธนูที่ยี่ห้อแบรนด์ที่ดีที่สุดแล้วทนที่สุดใช้งานได้นานที่สุดนะครับหลายๆคนอย่างพ่อผมเองเนี่ยใช้ศูนย์ตัว Shibuya มาเนี่ยเปลี่ยนคันธนูไว้ไม่รู้กี่คันแล้วนะครับก็ยังใช้ศูนย์อันเดิมได้อยู่เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเลยครับมันใช้งานได้นานมากหรือเรามีอะไรอะไรที่มันแตกหักเราก็สามารถจะหาอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยซ่อมใช้งานได้ตลอดนะครับก็เป็นศูนย์เล็งที่ผมว่าคุ้มค่ากับการลงทุนอ่ะมันปรับง่ายใช้ง่ายทนทานนะครับ ไม่น่าจะมีศูนย์อะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับนี่คือเป็นตัวที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นักธนูได้ดีที่สุดแล้วครับ